โอ้เป็นอย่างงี้ ว้าว นี่จะเห็นมุม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมและเด่นจะมารีวิวสนามบอลนะ อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะ ว่าสนามบ้านผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลย แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ได้เป็นปูนแบบนี้นะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบ เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะ แบบเต็มไปหมดเลย แล้วทีนี้เขาก็มาตัด ปูนเนี้ยมันก็เลยจะเป็นปูนที่แบบไม่ได้เอาไว้แบบสำหรับเล่นฟุตบอล อ่าเดี๋ยวตามมาดูใกล้ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาดูด้วยนะว่ามาบอกกันด้วยนะว่าสนามบอลของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เนี่ยทีแรกมันไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นสนามบอลไงมันก็เลยจะเป็นแบบใส่ทรายเยอะมากตรงเนี้ย พอตอนหลังมันก็เลยจะแบบร่อนหมดเนี่ยดูดิ เห็นป่ะ แล้วสีเนี่ยนะตอนแรกเราเราใช้เป็นสีที่แบบ กันแบบกันแดดกันลมนะเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยสีแบบเป็นสีเขียวเลยแต่ว่าพอทรายมันร่อนออกอะ ทรายมันร่อนออกมันก็เลยสีมันก็ออกไปด้วย นะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นสนามบอลตั้งแต่แรกอ่าเดี๋ยวเราไปดูโกลเลย อันนี้เพิ่งทำกันนะโก เพิ่งแบบเพิ่งขึงใหม่ มันก็ดีกว่าเราไปเสียตังค์เล่นเช่าสนามข้างนอกนะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นความร่วมมือกันระหว่างผู้ใหญ่หลายๆคนนะแล้วก็เด็กโตนะครับ
อันนี้ของบ้านแถวบ้านณเด่นนะเดินมา ประมาณร้อยเก้าก็ได้ถึงสนามบอลได้มาออกกำลังกายแล้วไม่ต้องไปไกลนี่อันนี้จะเป็นตะข่ายสีดำอันนี้ไม่ไม่รู้ราคานะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนไปซื้อมาแต่ซื้อแบบซื้อใหญ่ๆมาเลยแล้วก็มาตัดแบ่งอันนี้จะหุ้มได้สองโกสองฝั่งเลย อ่าส่วนอันนี้นะเด่นซื้อมาเองนะครับนี่ ใช้เชือกแบบนี้นะหนาๆเลยแล้วเราก็เอามาขดเป็นเกลียวไปอย่างเงี้ยเป็นเกลียวเป็นเกลียวเนี่ยร้อยไปเรื่อยๆเห็นป่ะ มันก็จะแน่นมากๆเลยนะอยู่ได้คิดว่าอยู่ได้แบบเป็นปีอ่ะเชือกนี้มันหนามากเลยนะ ถ้าซื้อเป็นเม็ดเม็ดละสิบบาทนะซื้อเป็นม้วนม้วนละประมาณ สองร้อยกว่าบาทได้เยอะเลย เนี่ยทำได้สองโกเลยเนี่ยร้อยหมดเลยนะ ร้อยถึงข้างหลังเห็นป่ะหมดเลย นี่ นี่แล้วมันขาดยากนะ ยิงแบบ ยิงได้เต็มที่เลยอ่ะเนี่ย น่าจะอยู่ได้สักสองสามเดือนก็ไม่ได้แบบ ใหญ่มากเห็นป่ะเล็กนิดเดียว เนี่ย เห็นปะเล็กนิดเดียวนะ มันขาดง่ายอยู่นะเนี่ย ถ้าลูกบอลเบอร์สามจุดห้าก็ทะลุแต่ถ้าลูกเบอร์ห้าก็ติด ตรงตะข่ายอ่า อันนี้ก็เพิ่งตีเส้นใหม่ๆนะเนี่ย ตีเส้นโกใหม่ แล้วก็ตีเส้นขอบสนามใหม่ เนี่ยความกว้างก็ประมาณนี้เล่นได้นะข้างละห้าหกคนเนาะโอเคนะเนี่ย
อืมครับ
เนี่ยกำลังดีนะแต่ปูนมันเห็นป่ะสังเกตว่าปูนมันจะมีช่วงที่มันปูดนูน เนี่ยเห็นป่ะ เวลาเพื่อนๆสมมติได้เล่นถ้าเล่นที่นี่นะตรงนั้นมันจะแฟลตใช่ป่ะแบนหมดเลย แต่พอวิ่งวิ่งมามันจะมีช่วงปูดช่วงนูนบ้างเนี่ย เนี่ย เล่นยากอยู่นะบางทีวิ่งวิ่งอยู่อะเหมือนเราวิ่งขึ้นเขาแล้วก็วิ่งลงเขาไปอย่างเงี้ย ทำให้เข่ามันไม่ค่อยดีได้นะเออเล่นต้องเล่นแบบค่อยๆวิ่งไม่ต้องรีบ แล้วก็มีสนามตะกร้อตรงนู้น ตรงนู้นสนามตะกร้อ แล้วก็มีแผนที่จะทำตรงนี้นะเป็นสนามบาส เนี่ยทำตรงนี้เป็นสนามบาส ตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งแล้วก็ย้ายพวกลู่วิ่งไอ้เครื่องเล่นเนี่ยไปไว้ตรงนี้ นี่มาไว้ตรงนี้ นี่อ่ามาย้ายมาริมๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสนามบาส ที่เขาเรียกว่าอะไรนะสามสาม
สามสาม
เออตรงนี้ตรงนี้ ประมาณนี้ อันนี้เส้นเพิ่งตีเอ้ยตรงนี้ไม่ดูตรงนี้เลย
อืม
หัวกะโหลก อันนี้จะเป็นลักษณะขาวดำ มันจริงๆไม่ได้ทำเป็นแนวแบบฮวงจุ้ยหยินหยางอะไรนะ แต่ว่าเราใช้สีที่เรามีเหลืออยู่เป็นสีขาวกับสีดำประหยัดเงินด้วยตรงนี้ ก็เลยได้เป็นหยินหยางไปเลย ถูกหลักฮวงจุ้ยไปด้วยในตัว ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายนะ
ครับ
ไม่ต้องไปไกลเนี่ยสนามกว้างขนาดเนี้ย เนี่ยเล่นห้าห้าสบาย เนี่ยมาดูมุมเนี้ยขอถ่ายหน่อย เนี่ยเพื่อนๆดูมุมเนี้ย จะเห็นชัดเลย เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะที่ชี้เนี่ยเนี่ยมันจะแบบเป็นนูนอย่างเงี้ย เป็นแอ่งเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยที่มันจะเป็นนูนๆอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะ เออ เนี่ย เยอะเลยนะเนี่ยวิ่งวิ่งไปเนี่ย เนี่ยจะเป็นนูนๆหมดเลยเห็นป่ะมองเห็นชัดเลยเนี่ย มันจะเป็นนูนๆนี่ตรงนี้ก็นูน จะเป็นแบบแอ่งๆมาอย่างนี้ อ่า แต่ถือว่าเล่นได้นะดูโกดูอะไรเรา กว้างเดี๋ยวยืนตรงมุมนี้เลย มีเคนพี่เคนก็เริ่มมาเล่นแล้วนะมาเล่นบ่อยแล้วนี้เป็นเทพเป็นเทพเคนแล้วเดี๋ยวนี้ ผมประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยสนามใหญ่อยู่นะ ก็เล่นได้ข้างละห้าหกคน บางวันยัดไปข้างละเจ็ดคนก็ก็มีนะ แต่ว่าต้องเป็นแบบผสมกับทีมเด็กๆตัวเล็กๆด้วยอ่าประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนามบ้านของใครนะเป็นยังไงก็ แล้วก็มีวิธีอะไรที่มันดีๆอ่ะที่ปรับปรุงสนามอย่างเงี้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีเด้อ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
มีสปอตไลท์ด้วยเนี่ยสปอตไลท์
Had to work hard, struggle just to be me.
ถ้าไม่มีสปอตไลท์เล่นไม่ได้
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over.
Let's go.